สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้ก็จิมาอัปเดต หลังจากที่ว่าจิไปเที่ยว 1 อาทิตย์นะเด้อ ก่อนจิได้ไปก็ต้องแวะบ้านพี่บ้านน้อง บ้านปู่บ้านย่า บ้านตาบ้านยาย บ้านลุงน้าอาไอ ก็แวะหมดแหละ มาอีกแหละมุมดั้งเดิม พาเด็กน้อยมาดูกระต่าย มาทีไรก็มาแวะแต่ดูกระต่ายนี่แหละ เด็กน้อยกระโดดด้อยๆๆ เห็นไหม โอ้ ทั้งกระต่ายน้อยกระต่ายใหญ่ คนกันนี่เขาเลี้ยงเอาไว้กินแหละ การมาอยู่ต่างประเทศทำให้ฉันได้เปิดมุมมองใหม่ๆ หลายๆ อย่างเลยเด้อ ได้เห็นการกินการอยู่การใช้ชีวิตของฝรั่งแล้ว โอ้ย ถ้าคนกับบ้านเองเอาอย่างได้ก็จะดีคันแหละ ของหลายๆ อย่างอะไรที่ปลูกได้นะ ปลูกได้เลี้ยงได้ทำเองได้เขาก็ทำกันเอง อย่างที่ฉันเคยเล่าไปคลิปก่อนหน้านี้แหละ ฝรั่งกันนี่นะ อุ้ย ชอบอวดแท้ๆ ของที่เขาเอามาอวดกันก็มีแต่ผักมีแต่หญ้า มีแต่ของใช้ในชีวิตประจำวันเองนี่แหละ โอ้ ฉันนี่นับถือคันเด้อ ดูเถอะ มาก็ไม่พ้นสตรอเบอรี่ ไปบ้านไหนก็ปะบ้านนั้น มีทุกบ้านเลยสวนสตรอเบอรี่นี่ ปลูกเอาไว้กินเองทุกหลังเลย ความเป็นจริงแล้วที่พวกฉันพามาแวะตรงนี้น่ะ ก็ไม่ได้ย้อนแต่อยากมาดูกระต่ายบ้านเขา ก็ไม่ย้อนแต่อยากมาดูพืชผักสวนครัวของชาวบ้านชาวช่องเขาดอก แต่จิพามาจกพุงแมว เห็นไหมนี่ อุ้ย ยังอ่อน ดู มาทีไรก็ได้จก ชอบให้จกแท้ๆ นี่ ชอบจก ชอบคลำ ชอบแท้ๆ แต่นัยยะสำคัญในการมาครั้งนี้ก็คือ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่าให้ฟังเด้อ ขอบคุณที่รับชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ